สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JuJu Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่พูลวิลล่าอะไรวะ เลมอนแกนพูลวิลล่านะคะ อันนี้ก็คือพูลวิลล่าของเรานะคะเรามาดูกัน วันนี้เรามีกันเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็คือข้างนอกนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันนะคะ นี่คือห้องเดี่ยวห้องแรกนะคะทุกคน นี่อันนี้ในห้องน้ำไม่ได้วันนี้พกกล้องมาแต่กล้องอยู่ข้างบนนะคะขี้เกียจไปเอา นึกขึ้นได้ทันทีว่าเราจะมาถ่ายคลิปนะคะ นี่ห้องนี้สวยมาก ไปดูข้างบนกัน เอาเหวยเรียก เอาเหวยบอกว่าไดบอกผมอยู่ตรงไหนไม่รู้อ่ะ ห้องคู่นะครับ เปล่าถ่ายลง YouTube แน่จริง อันนี้คือห้องเดียวนะคะ ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำของห้องคู่ตรงนี้นะ ไม่ได้มีในตัว อันนี้คือห้องคู่เรามากันทั้งหมด7คน มีระเบียงด้วย ดูสิ เฮ้ยสมมติไปเล่นน้ำก่อนนะ